ครับผมก็สวัสดีครั้งที่ 3 นะครับเนาะ ต่อจากคลิปตัวที่ 2 เนาะครับ หลังจากที่ลุงทองว่าสิตัดเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ลุงทองก็ได้ตัดลงแล้วพี่น้องนี่ ต้นที่ 2 เนาะครับผม ลุงทองตัดลงแล้วเนาะครับ นี่ พู้นครับ พู้น ไปหม่องเก่าครับผม ฝีมืออยู่พี่น้อง ฝีมือเนาะครับผม นี่ไปแล้ว พู้น ยายตัดอยู่หม่องเก่าเลยครับผม ดึงไปหม่องเก่าเลยครับเนาะ นะครับ เพราะว่าต้นเพิ่นสิเนิ่งไปฝั่งตะวันออกแฮงเนาะครับ ไปหาโอ่งเนาะครับผม ลุงทองก็เลยบากปากใต้เนาะครับเนาะ ให้เพิ่นไปวินตกเนาะครับ ทางตะวันตกหน่อยหนึ่งเนาะครับ ก็เลยดึงไปได้ดังตั้งใจไว้เนาะครับพี่น้อง นี่ตัดล้มลงแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ต้นที่ 2 ครับผม ยาวส่ำกันพี่น้อง แหะๆ 40 เมตรเนาะครับผมนี่ <laughs> คิดว่าน่าจะถึงเนาะครับผม 40 เมตรเนาะครับผม ฮอดป้ายปั๊บเลยเนาะครับผม นี่ลุงทองก็ได้ตัดลงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้เนาะครับเนาะ ไอ้ต้นใหญ่ๆ ที่ลุงทองยังไม่ได้ตัดลงนี่ก็ยังมีอีกอยู่สามต้นพี่น้อง นี่ต้นหนึ่ง ต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่เนาะครับ นี่กอดบ่หุ้มพี่น้อง กอดบ่หุ้ม ลุงทองก็จะไว้เอาแปรรูปอีกนะครับผม เห็นเพิ่นว่าอยากได้บ้านหลังใหญ่ ต้องปลูกต้นยูคา เพิ่นว่า สิแม่นคือเพิ่นว่าเด้อพี่น้อง ต้นยูคามันยาวเนาะครับ อายุเกิน 10 ปีนี่ตัดเฮ็ดบ้านได้เลยพี่น้องเนาะครับ อายุเกิน 10 ปีตัดเฮ็ดบ้านได้เลยเนาะครับ ต่ำกว่า 10 ปีก็อย่าตัดเด้อครับเด้อ เอาไว้ 10 กว่าปีโลดครับผม จั่งของลุงทองนี่เกิน 10 ครับผม อาจจะอยู่ที่ 20 ปีเนาะครับผม 20 ปีเนาะครับผม นี่นะครับ ลุงทองก็ปลูกไว้ตั้งแต่ด้นแล้วเนาะครับเนาะ อ่ะ กะขอจบแต่เพียงส่ำนี้เนาะครับผม ไว้พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ